นะทุกคนเบียร์ก็ไปสั่งเบาะรองมาเนาะ ไม่รู้ว่า แต่ของก็ส่งไวนะ3 วันก็ได้แล้วเนาะ3 วันก็ได้ 3-4 วันก็ได้แล้วนี่นะ สั่งเบาะ รอยอะไรนะกันเปื้อนเบาะรถยนต์เนาะเพราะว่าเบาะรถยนต์เบียร์มันเป็นกำมะหยี่เนาะเบียร์ก็เลยสั่งมา ก็แกะมาแล้วเนาะ ตรงปกหรือเปล่า มัน สั่งมา3 ชุดเนาะ มันชุดละเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็จำไม่ได้เนาะ3 ชุดมัน แม่จ่ายไปเท่าไหร่นะ
360
ใช่เหรอ
ไป
มัน55ไม่ใช่เหรอ
เออ55
ประมาณนั้นนะ
มันเหลือ45 บาท
เนี่ยค่ะ คนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง
ไหนสามชุด
อ๋อ นี่ไง3 ชุดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอีตรงนี้มันก็จะเป็น
ลง
นี่มันมีที่ใส่ ของเนาะด้านคน โอ้โหนะคะพิตตี้ฉลองเลยนี่นะคะ เห็นปะ
มันจะเป็นอะไร
เนี่ยค่ะ ก็กันรอยอย่างนี้เนาะมันจะมีเขาจะมีห่วงให้เนาะให้เราเอาไปล้างกับเบาะรถยนต์เดี๋ยวเบียร์จะใส่ให้ดูนะก็ให้ดูว่าโอ้แต่ถ้ามันทำไมมันมีตำหนิตรงนี้เนาะมันเป็นรู มันก็เป็น PVC เนาะไม่ใช่หนังนะคะถ้าหนังมันจะไม่เป็นอย่างนี้เพราะเบียร์ดูเป็นนะคะเพราะเบียร์เคยทำงานเบาะรถยนต์มาก่อนเนาะหุ้มเบาะรถยนต์อันนี้มันคือ PVC ธรรมดาเนาะถ้าหนังมันจะเป็นอีกแบบนึง
คือแพงแท้
เนี่ยนะคะ ก็แบบธรรมดาเนาะก็เหมือนกับไม่ใช่ของแต่ก็ดีนะถือว่าดี
ไหน
นะคะก็ดีกว่า
ทางนี้ลองเหรอ
ใช่
ทางนี้ลองนั่ง
เอาไปลอง นี่ลองนั่งนะ ส่วนอันนี้เป็นเบาะคน ขับและคนนั่งข้างนะคะอย่างนี้นะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะมันก็มีที่ใส่ของให้ด้านล่าง เขาก็มีห่วง <coughs> ห่วงแบบนี้มาให้เราเนาะให้เราคล้อง แล้วเอาไปคล้องที่ รถอีกทีนะคะ ใส่ยังไงเนาะเดี๋ยวเบียร์ไปดูวิธี อัน คลิปยาวหน่อยก็ขออภัยนะ เราก็มาเรียนรู้ด้วยกันเนาะเขาไม่มีคู่มือมาให้นะ อ๋อใส่แบบนี้นี่เอง โอเคนะคะ ใส่แบบนี้นะคะทุกคนเห็นเปล่า กล้องอาจจะเป๊จะเคไปหน่อยนะ นี่นะคะ ใส่แบบนี้ นี่นะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปล้างกันที่ เบาะรถกันนะคะ ทำให้ดูเลยจบในคลิปเดียว นี่ค่ะ เห็นไหมคะใส่อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปล้างรถเบาะกันเลยนะคะเอาไปใส่เบาะกัน ไปค่ะ แพ็กเกจจิ้งแพ็กเกจเขาก็จะมีแค่นี้นะถุงใสแล้วก็ถุงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่เนาะก็โอเคหน่อยนะคะมีตำหนินิดหน่อยตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาพับเนี่ยมันจะเป็นรอยขาดไปแล้วนะ นี่ค่ะ PVC รอยขาดไปแล้วเนาะจะเป็นอย่างนี้ตำหนิ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะโอเคของก็ราคาถูกอยู่นะคะ3ชิ้นนี้ก็355 บาทเนาะก็โอเคอยู่นะช่วงลดราคาพอดีมันไม่ใช่หนังแท้แต่นุ่มนะคะนุ่มแต่ถือแบบตรงด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะปุ่มสะเฉยๆก็ของก๊อปปี้เนาะ <laughs> จะว่าก๊อปปี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ราคาถูกสมราคานะคะก็กันหนังกำมะหยี่เราได้เนาะ ช่วงนี้ beer benja ก็จะ มีคลิปอะไรก็ถ่ายนะไม่เน้นกินอย่างเดียวแล้วนะคะช่อง beer benja ก็วิถี beer benja อะไรอย่างนี้เนาะก็แนะนำไปเรื่อยช่วงนี้ก็จะเป็นการ รีวิวรถให้ดูรีวิวของตกแต่งรถหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ออกรถมาช่วงฝนตกเนาะออกรถมากันฝนกันอะไรเนี่ยช่วงนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดู การใส่กันแล้วกันเนาะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเบาะเราก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะเปื้อนนะคะ เดี๋ยว เสียดายตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปซื้อตอนหลังเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้ให้ดู เบียร์ก็ เดี๋ยวใช้ขาตั้งกล้องก่อนเนาะ นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะวางไปแบบนี้ เดี๋ยวเบียร์จะไปใส่ด้านนั้นให้ดู แบบนี้นะคะเราก็สอดไอ้ส่วนตัวนี้เข้าไปด้านหลังเบาะเลยนะคะสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปใส่ง่ายๆนะคะตรงนี้ก็ห้อยไป นี่ค่ะ หนังกำมะหยี่เราก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่งเนาะ นี่นะคะไม่ให้มันเปื้อนเนาะ ด้านนี้ก็มานี่ค่ะเราก็จะดึงที่เราสอดมาเมื่อกี้นะคะ ดึงมาค่ะนี่ค่ะ นี่มันก็จะล้างแบบนี้พอดีเนาะ นะคะจะล้างแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดึงออกมาค่ะนี่ มันก็จะล้างแบบนี้เนาะทุกท่าน นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะซ่อนไว้อย่างนี้ก็ได้ นี่นะคะ โอเคไหมคะทำแบบนี้สองข้างเลยค่ะ มันก็จะกัน เวลาเรา นี่ค่ะ โอเคนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ปูไปเลย เบียร์อาจจะถือกล้อง มือหนึ่ง แล้วก็ทำเนาะเข็มขัดเดี๋ยว เข็มขัดไปไว้อย่างนี้ก่อน นี่นะคะ สอดไปค่ะ นี่ค่ะอ๋ออันนี้สอดไปด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยว ดูด้านหลัง นี่ค่ะมันก็จะโผล่มาแบบนี้ ก็ทำเหมือนกันค่ะอย่างนี้ค่ะ ล้างไว้อย่างนี้ค่ะมันก็ทีนี้มันก็จะไม่ ถลอกถล่อนอะไรไปแล้วนะคะ นี่ค่ะมันก็จะดึงไว้อย่างนี้ นะ โอเคนะคะทุกคนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะไม่บังอันนี้เท่าไหร่ นี่ค่ะ แค่นี้ก็กันได้แล้วค่ะ นี่ก็สามารถใส่ของได้เนาะ สามารถใส่ของได้โอเคค่ะ นะคะ สวยเฉียบเฉียว นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ beer benja ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ